สวัสดีค่ะหมอนิด Fortune Clinic นะคะ ช่วงนี้หมอได้รับคำถามมาจากคนไข้ว่าเคสอย่างหนูควรจะตัดปีกดีไหมหรือไม่ควรจะตัดดี วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการตัดปีกที่ Fortune Clinic มีกี่แบบ ที่นี่การตัดปีกเราจะมี สอง แบบนะคะ อย่างแรกคือการตัดปีกปกติ กับอย่างที่สองคือการตัดยกปีกค่ะ การตัดปีกปกติกับการตัดยกปีกต่างกันยังไง การตัดปีกจะเหมาะสำหรับคนที่กังวลเรื่องความบานของปีกจมูกอะค่ะ อย่างเช่นรู้สึกว่าปีกจมูกตัวเองบานเกินไป หรือว่ารู้สึกว่าเวลายิ้มอะค่ะแล้วปีกจมูกตัวเองเนี่ยกว้างมากเกินไป อันนี้ก็จะเหมาะกับการที่ตัดปีกแบบปกติ เราจะซ่อนแผลไว้ด้านในรูจมูก แล้วก็ออกมาทางข้างๆ ตรงบริเวณซอกที่อยู่ระหว่างจมูกกับแก้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเห็นรอยแผลจะค่อนข้างน้อยมาก แผลก็จะเนียนมาก ไม่ค่อยเห็นรอยแผลแล้วก็พักฟื้นน้อยค่ะ ส่วนการตัดยกปีกนะคะ จะแตกต่างกัน แล้วก็จะมีแค่ที่ Fortune Clinic ที่เดียวเท่านั้นที่ทำเทคนิคนี้นะคะ